มาวะก็กระโดดกระโดด กด มาว่าอย่างนี้แอดติดทำหนักหรือเปล่า หมายเอ้าแอดติดเหรอแอดติดยังไงเก่งนอนได้ก่อนติดกดมาแต่โดนเอเคาน์เตอร์แต่หลบได้ครับผมแต่มานากูไม่มีทำไงดี อะไรครับเนี่ยยังโดนโดนเน่โดนเวฟอยู่ เรียบร้อย
ยิง
ยิงอยู่ยิงอยู่ตาย
พี่ เอาเอายิงคลิป
อันนี้ไม่น่าได้วะ
อืมพอต่อยมา
ไล่มันไล่มัน
ได้
แล้ว
ยิงได้เลยเลย skill หนึ่งไว้ยัง
ยังไงต่อ
ไม่มีมีแค่สองอืมปาน้ำกรดมรณภาพไป แต่ก็ไม่ได้
มรณภาพเลยนะ
เออ
อะไรวะน่ะ
โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผม nonnea นะครับ วันนี้กับฮีโร่ Master of Arms นะผม ก็มีคนขอมานะแต่ว่า ขอเป็นร่าง ไอ้ร่างร่างหมาป่าเออผมไม่มีนะไอดีนี้ <laughs> ก็ดูร่างนี้แล้วกันมันก็เป็นออมอาร์มเหมือนกัน
หนูลืมส่งบทซ้ำอ่ะ แหะ
เออซื้อมามาแก้ นี่ผมมากับเตยนะผมแล้วก็ จี เอ็ม
ซื้อมาให้หน่อย
Uncle Bear
แค่
อะไรขอ carry ตอนนี้จนว่ะน้อง
เดี๋ยวเป็นพอ
ศัตรูหายไป
เวลาโดนจริงนะครับพี่น้อง
พอด้วย
ผมว่าเกมนี้ผมต้องทำ บี เค บี ด้วยนะเพื่อน ข้างล่างนี่ก็บวกยากแรง ทั้งคู่เลยมันสตันคู่ มันซื้อส้มมาใหม่แล้วนะเตย
โนแมน ได้แค่ครั้งเดียวอ่ะทีดีถ้าเข้าแล้วมันไม่ตาย
ศัตรูหายไป
นะ
อ่าวิเลมาโชคดี โอ้โหได้ยินเสียงอะไรลั่นๆ
ทำไมหายไม่บอกอ่ะ
เออพี่หมีไม่บอกว่าโอ้
เขาบอกแล้วนะ
อ้าวเงียบใส่ด้วยวะ ผมต้องทำ บี เค บี ด้วยเพื่อนเกมนี้อาจจะเป็น Thunder Cloud ดูดเลือด บี เค บี ก็ได้เกมนี้นะ มันต้องทำ Thunder Cloud มาฟาร์มก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ระวัง
เฮ้ยเฮ้ยโดนแล้วโอ้ไม่นะ
มันสามเตยมันสามวิ่งดีๆ วิทยังไม่กลับวิทยังอยู่ วิทอยู่ป่า
ระวัง
เฮ้ยหายหายเลย
แล้วก็
โอเควิทกลับไปแล้ว ฟาร์มไปก่อนเพื่อนเรา ผมไม่รู้ว่าบวกมันจะไหวเปล่า ยังมัดมานาหมดนะเตย ถ้าเอาได้อยู่
เฮ้ย
อย่าวิ่งอย่างนั้นอย่าวิ่งอย่างนั้น
พี่มันยิงหนู
ยิงหนู
เอาบ้าเอาบ้าเอาบ้า
เราต้องอ้อมต้องอ้อมหลังอ่ะ มันเห็นนะน่ะ
ระวัง พี่นนท์หลบหนูมาดิหว่า
เฮ้ย
ไม่ได้วะ มันเห็นเรา มันเห็นเราก่อนมันหวาดส้มเห็นไหมไอ้แมงมัดหวาดในตัวหายไปแล้ว เออพี่หมีมาแกงกันเลยพี่หมี
ต้องรอวะพี่เดินตรง
Double tap.
ตรงนี้มีหวาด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 
Double damage.
พักบวกก่อนก็ได้เลยพี่ต้องฟาร์ม
โอเคได้ เขาขยันซื้อวอร์ดเนาะ
บวกดิบวกดิ
ลึกไปรอให้ดึงคลิปก่อน ตรงนี้มันมีหวาด นะต้องแกให้พี่หมีแบก ต้องแกให้เป๊ปเราแบก
ก็ได้พีเคแล้ว
เออต้องแกให้พี่แบกไปก่อน มันวาดพี่เด้
ไม่เห็นกูกูอยู่ในป่า
ไม่มาจะเห็นตอนนายเดินไปเปล่า
มันมีวอร์ดไม่ใช่หรอเห็น
มาดิมาดิมาช่วย
The Legion have destroyed a Hellborn
ไม่เห็นเรา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดินหาอะไรกันนะ
tower.
ทำไมดื้อจัง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
ไม่เห็น
ตอนนั้นพี่ลงไป ช่วยโอเคแล้ว
Piece of cake.
ทำไมไม่เอาตัวเดียวกันนะ
ผมจะขัดไอ้นี่ไว้อะแมงมัดอะ ต้องตามมาแล้วต้องตามมาแล้ว เอฟ เอ เดินลงไปแล้วนะ มีอันติให้อยู่ไล่ไปไล่ไป
แปลก nonNea นิดเดียว
ไม่ตายแล้วนะ ไม่ได้
Waste of time.
พี่เดกูวิ่งไม่ทัน
อ่าเร็ว
ผมออกไอ้นี่ก่อนเพื่อน กระเทียมพี่รู้เรียกกระเทียมใช่ไหม
Kiss my ass.
ตายป้อม
ไม่ตาย แต่เกือบตาย
เกือบเดทแล้วพี่นนท์อะ
เท้ามาดิเพื่อน
อะไรพี่หมีเขาบิงแล้ว easy แล้ว
Serial killer.
ตรงแมน
เรา
เอฟ เอ เดี๋ยวน่าจะว้ามาพี่รอ เอฟ เอ ก็ได้
สองสอง
ที่ได้อยู่บน
สองไม่ได้สอง
อ๋ออยู่บนแล้วนี่นี่นี่ เอฟ เอ เอฟ เอ ไม่ใช่วิเลเพื่อน รอผมก่อนผมยังไม่ถึงดูผมดูผม อ่ารีบรีบ
พูดชิบหายแล้วสาม
ทีเดียว
โชคดีพี่อันตีผมก็ไม่มีให้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
Regeneration.
เฮ้ยหนูเรียกกระตุกไปปะ
Kiss my ass.
ไม่น่าโยนไปอะพี่ เออได้อยู่ถ้ามันสวนเงี้ย
กลับไปเพื่อนดีครับ
Piece of cake. Kiss my ass. Too easy.
ตัดออกนะเมื่อกี้นะสามบาทตันไม่ครับ
มีให้ตัดออกด้วยวะ มันไม่จบกับหวาข้างล่างจริงนะแมงมัน
ผีคิวทั้งสี่ตัวของแค่นี้เหรอ
อ้าวเหี้ย
โอเคผมทำเป็น Thunder Cloud ก่อนเพื่อน
เหี้ยมันอันตีเองไปโล
ศัตรูหายไป พี่นนท์ดันได้ปะ
ตายอีกแล้ว
ช่วยช่วยบนก่อนช่วยบนก่อน ต่อแล้วพี่หมีเดินให้มันให้มันเล่นดิ โอ้โห ทันปะบิงพูดดาวเสร็จยัง
ระวัง
ตายเปล่าทีหนึ่งสวย
One of your structures is under attack.
แครี่ลมดีแล้วกู มีอะไรปะพี่เอาหมดแล้วใช่ไหม
ตามหน่อยแล้วกัน
ไม่มีหรอกมีสตัน
เฮ้ยผีกัดตายดิไม่ตาย
ไม่พอ พี่ตัด
มีตาย
The Legion have destroyed a
จะได้เปล่าเดินเข้าไป
ไม่พี่เฮดมา
Hellborn tower.
อันตีให้อันตีให้อันตีให้เอาดิชนดิผมอันตีให้
พี่เฮดมา
Waste of time.
หมดเหรอ
ต้องแบบมันอยู่ไหน
โนแมสอะดิไปไหนแล้ว ว้าวแล้วปะ
เออนั่นแหละ มันเอาหมด
ล่างผมไม่มีวาร์ปนะ
ไปไหนกันหมดอ่ะ
อยู่บน
One of your structures is under attack.
โอเคหา Thunder Cloud แล้วเพื่อนได้
ปล่อยซับอยู่คนเดียวได้ยังไง
Thunder Cloud แล้วต้องบี เค บี เพราะ skill เขาเยอะมากอะ ติดดูดเลือดอย่างเงี้ยดูดเลือดสักเก้าร้อยแล้วก็
ระวัง
บี เคบี
มาได้ปะเนี่ย
มันบอดตรงเนี้ย
ห้าวีวับได้ผีไม่น่ารอดแล้วป่ะเพื่อน รอดปะ
ระดับนี้ละ
เออวะรอดอยู่วะ ไทโรน่าจะเล่นเจดวะเจดสเปียร์ เดี๋ยวเตยซื้อหวาดฟ้ามาปักที่เดิมเลยเดี๋ยวพี่ปักส้มเอง
ได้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 
เดี๋ยวปักข้างหลังละปักตรงนี้เดี๋ยวมันแก้
Illusion.
เอาไงพี่เอาใช่ป่ะ
ออกไป ออกไปอ่ะ
มามามาอันติใส่ให้
เข้าก็เข้าเลย
ไปเลยซิ่งเลย
One of your structures is under attack.
เอาไปเลยน้องๆที่ให้
Five kills stud.
แมงมันตี มาเลย
สวยไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรเหมือนกันวิทมาวิทมา เอาวิทเอาวิทวิท
ชิบหาย
เด็กๆไปน้อง บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
I amaze myself. Too easy.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
รอคีบมาอ้าวคีบเดินชนนู่น
แล้วทำไมป้อมยิงหนูอะอยู่กันตั้งเยอะ
โนแมสจะวินวอล์กแล้ววะ ผมมีตันทีหนึ่งนะถ้าพี่เดย์อยากได้ก็จัดเลย
รอรอรอ
บอกไม่ได้
เนี่ยอย่างเกมเนี้ย skill มันเยอะมากเพื่อนผมต้องทำ บี เค บี ยังไงก็ต้อง บี เค บี
เอาดิเอาดิเฮ้ยเยอะว่ะ
เยอะนะ เราได้ฮันเดอร์ขาวแล้วเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนอ่ะ กูว่าไม่น่ารอดว่ะ
โดนครับ
นั่นไงทุกอย่าง
มีรอดยากรอดยาก
วิ่งเตยวิ่ง
สิงผมได้เปล่า มีสิงป่ะเนี่ย
สิ่งไม่ได้สิ่งไม่ได้
เพื่อนโดนอยู่ไม่รอด
พี่ไม่มีอันติวะเมื่อกี้มานาไม่พอ
Give up already. Kiss my ass. Bow down. Kiss my ass.
มาวะพวกโกรธกระโดดที
Too easy. Give up already.
โคตรสุด
อีกทีนึง
มาว่าแบบนี้แฮตทริกคันมาหนักหรือเปล่าเอาไปอะไรโชว์
Damn, I'm kiss my ass.
มาเปล่าแฮตท
เอา
No
ริกว่ะ
เอาไว้
แฮตทริกยังไง
chance.
nonnea กด ulti สวนมาแต่โดนเอ็ดเคาน์เตอร์แต่หลบได้ครับผมแต่
ไอ้เหี้ยมีคนพาก
กูไม่มีทำไงดีช็อตนี้
โอ้
อะไรกันครับเนี่ยโดน nonnea โดนเวฟอยู่
ตายเลยครับรออะไรครับ
เรียบร้อย
ไม่เหลือครับ
nonnea บอกไปเกิด มานาไม่พอ
เดินไปคอมเดินไปคอมมานะพอเดินไปคอมตรงๆสวย
จะวิ่งไปไหนไอ้สัส
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เอาดิ วีเด
เอาดิเอาดิบวกเลย
แล้วนั่นแล้ว
แครี่อารมณ์ดีแล้วกูอะ
เฮ้ยแครี่
มาขี่อะไรเร็ว ไปเล็กโตพี่
เอาป้อมไปแตกกันก็ได้ไหม
วิ่งวิ่ง โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
แล้วแต่อ้อไม่เหลือหรอก
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันติขนาดเนี้ย กลัว เอ้ยเนี่ย
โนแมวินวอล์กนะ ได้อยู่นะพี่ผีเมียนติอะ
มา
ต้องเข้าแมงมัด
ลิง โยนมาสักตัวนึง
โอ้เข้าเลยเหรอ
เฮ้ยเหี้ยคอมตับ โอ้แล้วกูโดนเหี้ย
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
อะไรงานแท็ก
วิเลบิงมาปืน วิเลบิงมาปืน
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อย
เกิดแล้ววิเลเกิดแล้ว
เอามาเอามาเลือดเอาเลือด
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
แล้วมันเข้าไปทำ เหี้ยอะไรบ้านเขา อะไรมึงอ่ะ
วิเลพีเด <laughs> พีเดโดน
เข้าไปบ้านเขา
เลือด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 
ไอ้
เลือดเลือด เลือด
เอเบหนี ฟาร์มอะรอว่ารอมันอาจจะมาแก้หวาด
One of your structures is under attack.
เอาไหม เอาไหม
ผมคนเดียวไม่ได้ต้องมาอีกคน มาบ้ายให้ผมอะ
ไว้
ถึงยังถึงยัง
ไม่ถึง
บ้าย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 ลงพื้นสวย
ระวัง ฆ่ามันยิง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 
Too easy. Give up
อุ้ยพี่นนท์
โอ้ยเดี๋ยวละ
already.
ตีอยู่ตีอยู่ลูก
โอ้ยอะไรครับ
Piece of cake. Kiss my ass. No chance.
เกือบแล้วเกือบไม่รอดแหละ
ไปพอ แครี่อารมณ์ดีเกินไปแล้วฟาร์มแล้ว
มาวะมาวะ
เดี๋ยวแทงให้เดี๋ยวแทงให้
แครี่อารมณ์ดีเติมเขียวมา
เออแครี่อารมณ์ดีบวกแม่งเดี๋ยวไม่ฟาร์มเลย โอเคผมหา บี เค บี ก่อนเพื่อน แต่ช่วงหลังๆนี้ผมได้เล่นไงแบบว่า เขาลง skill ตัวอื่นหมดแล้วผมก็เลยได้ฟรีนะ เตยอีกเส้นทางยาวไกลไหมคาถาฟ้า
อ้าวไอเตย
บ่อบ่อ
เตยไม่ดึงนะเตยไม่ดึง skill หนึ่งนะ
หนูขอโทษหนูพับจอวันนี้
โอเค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 เอาเป็นว่าพับจอ
โจมตี
พับจอด้วยชิวข้ามโฆษณาเพลงแน่กูว่า
นี่ไงพับจอพากูเกิดบ่อ
ไม่มีอันตินะ
เฮ้ยได้ได้ได้
เลย
พี่
พี่คอมโบเลยเออ
สิบวิโอ้โหยังสวยอะไม่มีคนต่อ
ไอ้เหี้ยเห็นกูอีก
พี่หมี จะทิ้งอย่างนี้ไม่ได้เด้อ
พี่หมีตายแล้วพี่หมีตายแล้ว เดี๋ยวไปเรียกชื่อคนตาย
มาดิมาดิมาต่อดิมาต่อ
ไอ้ใจมันสู้อ่ะ
เอเวเดินมาวะ เฮ้ยเห็นแล้ววะ
ไหน
พี่นนท์
เอาดิ
ตาย
พาราฟ้าน้องได้แล้ว
โอ้โหมันเสกอ่ะ มีหวาดนะน่าจะมีหวาดสักที่
Vengeance is sweet.
โอ้โอ้ อย่าฆ่าเราเลยไม่นะ
โอ้ไม่แตก
กูว่าเป็น พี เด ก็ต้อง บี เค บี อะเพื่อนเชื่อกูปะ
สามอันตีอะเพื่อน
พี่หนูอยากตายอ่ะ
ในมัธยม
ขอแบบ
อะไรมาถึงว่าอยากตาย
แต่แม่ง วิสเลียนตี
หา คี บี ก่อน
ระวัง
โซนนี้วิ่งระวังนะ
เอาป้อม
แม่งบิงหมดละ
เออ
บล็อกอันเดียวคุ้มเลย
พี่นนท์บวกเปล่า
ฮะ เดี๋ยวก่อนหา พี บี ก่อนลูก
มาบวกมา
ใจเย็นหาแบ็คก่อน
บวกก็ได้ไวนะเว้ยคิดดีๆ
ตายดิ บวกได้ตายดิ เดี๋ยวเตยทำพายุช่วยพี่ด้วยก็ได้
ได้เลยครับ
ติดดัดด้วยก็ได้นะ
ผีอ้อมดิ
เอาไว้ดูโนแมน
ได้เลยครับ
มามามาพี่
ได้เลยพี่
พี่เดมารอซ้อน
เออหาพีบี ก่อน
มารอซ้อน
จะได้ละสามร้อย
มารอ มามาเอาป้อมเนี่ยนี่นะพี่
ไฟกันไหวแล้ววะผมไม่อยู่เลย หาแบ็คอยู่ หมีไปช่วยเพื่อนดิ
ระวัง
เดี๋ยวสิโอ้โหให้ตายเถอะ
นี่นี่นี่
ดูอยู่ดูอยู่ดูรออันติช่วยอยู่
เอาดิเอาดิ
วางโนแมนนะ
เหมือนเราอยู่ไกลไปเนาะ
ใช่พี่ยังไม่ไปหา บี เค บี ก่อน
อ่ะเรามึงไม่อัพแตกก็ปะ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
ใส่แล้วพี่เดย์ผมใส่ให้แล้วโอ้เปิดหินไม่ทันแล้ววะเพื่อน
โจมตี
อ่าเคาน์เตอร์
ไม่มีหินเลยดิ
พี่นนท์เนี่ยวิ่งดิ
วิ่งอยู่ไว้ได้แค่นี้
มึงใบ้อะไรเนี่ย
เล่นต่อได้ปะ
ไม่แตก
ตามไปให้สุด
ใครรีบต่อชวนหน่อย
แตกเองเนี่ยนะ
บี เค บี กำลังมาส่ง
เอาตันเบ้า
สร้อยเขียว
Kiss my ass. Kiss my ass. Too easy. The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เปิดได้แหละ
Piece of cake, no chance.
ไม่มีดัต น่าจะวอล์กนะ
บอกแล้วตีกูไม่เข้า
ทำอะไรต่อเลยวะ
เตยออกกะลาฟ้าพี่หมีก่อนนะพี่นนท์
ได้ได้ได้ คิรักการเพื่อนๆ
ฟักมีฟักมี
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมเห็นมันเขียวสองตัวใช่ปะ
ฟักมีเอาเอา
ระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิด
อยากโดนล้มสักสิบตัวว่ะ เป็นล้มแดกอะ
เตยล่วงแล้วเฮ้ย
วิดวิดวอดวิดวอด
เดี๋ยวได้นอนเดี๋ยวได้ล่วงจริง
วิดวอดวิดวอด
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมีวาดเหรอมีวาดฟ้า
เอาต่อต่อมาปะอะไรไป
เฮ้ยวิทวิทมันเข้า
ยาจีมา
มันจะเข้า
กูแตก
มองไม่เห็นตีป้อมครับ
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
มามาต่อเลยครับต่อ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โนแมทะลึ่ง
ต่อเลยครับ
Waste of time.
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องกลัว
A Hellborn barracks has been destroyed.
แตกไงเลย
พี่เดลืมกดหินนะ
A Hellborn barracks has been destroyed.
เพื่อน เดี๋ยวโดนไพโลจัดชุดใหญ่อะ
เล่นต่อ
ฟักมีฟักมีเอาเอา
ใครเข้ามาเข้าดิสเลยไม่รู้นะ <laughs> เข้าเข้าออกออก คือมันอยู่ในดิสแหละแต่ว่าปิดเสียงไว้
เล่นเกม ชวน เรา
ตีลูกกระจอกดิเฮ้ย
ยังมาทำเสกเหรอวะ
พายุ
หรอเออพายุเอ้ยเจดหรือพายุเออพายุใช่ไหม
พายุ
ผมคิดไม่ออกจะออกอะไรนะที่แรกจะเล่นคีเห็นเขียวสองตัว
Kongor just got his ass kicked.
ขี้แหละเพื่อนผมทำขี้แหละ แต่ตอนนี้เอา hyper มาก่อนอยู่ไหนวะ
ฟักมีฟักมี up
ตัด rune ไปยังวะข้างบนมี rune ไหมขอดูแป๊บ
ดูฟองมาดิเฮ้ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งดู rune ก่อนเผื่อ rune ดี
Invisibility.
เผื่อแบบเป็น double อะไรเงี้ย
โอ้โหดูผีดิ
ระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผีสะท้อนอีกอันก็ดีนะเพื่อนผีอะ อันติให้แล้วผี แข็งใจไว้
Five kill stud. Give up already.
I am
Amaze myself.
เจลอมแดง
Too easy.
พอแข็งได้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Bona fide no chance.
Give up already. Bow down. Who's next?
ตาย
Give up already.
I see dead people.
อ่ะโอเคเพื่อนเกมนี้ <laughs> hyper
A Hellborn barracks has been destroyed.
แค่ hyper ดูดเลือดนะจริงๆ
A Hellborn barracks has been destroyed.
ผมจะทำคีย์ด้วยแหละเออแต่ก็จบแล้วอ่ะไปแล้วผมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นใจผมด้วยเกมนี้ก็ไม่นานมาก ไปแล้วบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่